สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมวิกรมกรมดิษฐ์ในรายการมองโลกแบบวิกรมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมครับ เมื่อภูมิภาคของเรากำลังจะกลายเป็นครอบครัวใหญ่ที่มีประชากรถึง 600 ล้านคน สื่อกลางนะครับที่จะทำให้ประเทศในสมาชิกของเรามีความเข้าใจ แล้วก็เกิดความร่วมมือกันระหว่างกัน ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่คนไทยจะต้องเข้าใจนะครับ สิ่งนั้นก็คือเรื่องของสื่อสาร ก็คือเรื่องของภาษานั่นเอง ท่านผู้ชมครับ ลองมาคิดกันดูนะครับว่าประชากรโลกเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเดือนตุลานั้น เรามีครบ 7,000 ล้านคน โดยทารกที่เกิดขึ้นฟิลิปปินส์อันนั้นเป็นคนที่ 7,000 ล้านคน เราลองคิดดูนะครับว่า 7,000 ล้านคนในโลกนี้เนี่ยเราต้องใช้ภาษาอะไรสื่อสารกันเป็นส่วนใหญ่ แน่นอนครับ ภาษาแรกที่ใช้มากที่สุดคือภาษาอังกฤษ ตามมาด้วยจีนครับเป็นอันดับ2ทั้งในวงการเศรษฐกิจ ในวงการของประชากรทั้งโลกเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่า2ภาษานี้ถือว่าเป็นพระเอก แล้วถ้าเกิดเราไปดูนะประเทศที่ถือว่าเป็นมหาอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ สหรัฐอเมริกา สหภาพยุโรป แคนาดา ออสเตรเลีย หรือมีตั้งหลายประเทศในภูมิภาคเรา ล้วนแต่พูดภาษาอังกฤษกันทั้งสิ้น มีขนาดกว่า 60% ของ GDP โลกเลยนะครับ ที่พูดภาษาอังกฤษ และแน่นอนถ้าเรามามองดูนะครับว่าการขยายตัวของคนที่พูดภาษาอังกฤษนั้นเป็นเพราะธุรกิจนั่นเอง ธุรกิจขยายตัวคนพูดภาษาอังกฤษก็มากขึ้น ในปี 2020 นะครับ มีการพยากรณ์กันว่า คนที่จะพูดภาษาจีนเพิ่ม จะมีจำนวนมหาศาลทั่วโลกเลยนะครับ อาจจะมีจำนวนมากพอกับคนพูดภาษาอังกฤษเลยก็ได้ ฉะนั้นถ้าเราไปดูนะครับว่าทั่วโลกเกิดการเปลี่ยนแปลงในจำนวนประชากรที่มากขนาดนั้น แล้วพูดหลักๆเป็นแค่2ภาษา ส่วนคนไทยล่ะครับ คนไทยเราวันนี้พูดภาษาอะไรกันบ้าง เราอยู่ในบ้านเราเราพูดแต่ภาษาไทย ภาษาไทยนะครับใช้ได้เฉพาะถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิ เครื่องบินบินจากสุวรรณภูมิขึ้นไปปั๊บ ภาษาไทยเราก็เป็นใบ้แล้วล่ะครับ วันนี้จะต่อยอดให้คนไทยเราสามารถมีความสามารถในการสื่อสารกับทั่วโลก 7,000 ล้านคนได้อย่างไร เรื่องภาษาอันนั้นสำคัญมาก การที่เราพูดภาษาได้ทำให้เราเกิดความเชื่อมั่น เกิดทำให้เราหาความรู้ได้กว้างขวางขึ้น ฉะนั้นการที่คนไทยจะต้องเลือกภาษาที่2และภาษาที่3อันนี้นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ การที่จะเลือกเรียนนะครับ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีนเพิ่มขึ้น จึงถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็น วันนี้เราเห็นนะครับว่าภาษาจีนกลางนั้นมีคนพูดกันเพิ่มขึ้น และเศรษฐกิจของจีนก็ส่งออกไปทั่วโลกเลยทีเดียว ฉะนั้นนั่นก็คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น และกำลังขยายตัวในอนาคต อย่าลืมนะครับว่าประชาคมอาเซียนคือเรื่องของเรา ถ้าเราไม่พูดภาษาที่สองประชาคมอาเซียนก็เหมือนกับว่าไม่ใช่ของเรานั่นเอง แล้วพบกันใหม่ในรายการมองโลกแบบวิกรมครับ สวัสดีครับ